ไหนๆก็พูดถึง Rb ใช่ไหม Rb ภาพรวม tier สองเกาหลี tier สองเกาหลีตอนนี้คือแบบ หลายๆอย่างเนี่ยเราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ โดยเฉพาะการ fill ในเรื่องของผู้เล่นระดับ tier สองเข้ามา Rb ตอนนี้รับ job ตรงไหนบ้างอ่ะเรามาดูนะ โอซังมิน Rb เล่นไปห้าโบสามนะครับ โบสามห้าเกม เจอศัตรูเป็นรอง top frag เอ ซี เอส ประมาณนี้ ดูการ balance ในเรื่องของ util หก assist เฟดเฟดช่วงหลังๆแปลกอย่างหนึ่งคือผมมานั่งดูหลายๆทีมคือ assist ค่อนข้างน้อยนะ เป็นหนึ่งในจุดที่ผมไม่ค่อยเห็น เนี่ยรอง top frag อันดับสามอ่ะขออนุญาตจดคร่าวๆด้วยแล้วกัน สอง สาม เกมต่อมา เจ ดี จะให้เล่าปากเปล่าอะไรก็คงไม่ใช่ครับ คือก็ต้องไล่กันไปทีละ step นะ อันดับสอง เพราะผมอยากจะให้ดูภาพรวมไปด้วยกันนะครับ ว่ามันเป็นไง อันดับสองครับ แล้วก็ อันดับสี่ เรื่อง Fire Power อันนี้เป็น top frag สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม ต่อมาคือเกม round robin เพราะว่าจบที่สองนะครับ อันนี้เป็น top frag คู่ อ่ะสอง สอง หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็เกมที่สองใน round robin นะครับ คือต่อให้มันชัดเจนว่าจะตกรอบไปแล้วก็ต้องเล่นนะครับ หนึ่ง สอง อ่ะ หนึ่งกับสอง เท่ากับว่าดู stat คร่าวๆ แล้วเราจะเห็นว่า อ่า มาตรฐานของเขาในการเล่นแบบ performance ส่วนตัวอะไรพวกนี้คือจะไม่ค่อยตกนะครับ ก่อ top three อยู่ตลอด ทั้งทั้งที่ตำแหน่งไม่ใช่ผู้เล่นแบบแนวหน้าทุก map อะไรขนาดนั้น เนี่ยไปดูในเรื่องของ Agent Pool เนี่ยเล่นสี่ตัว เนี่ยจะเป็นแนวหน้าแค่เลส แล้วก็จำนวนราวที่เล่นอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างที่จะชัดเจน ดู เค ดี ด้วย Kill per round Kill per round ตอนเล่นเลสเนี่ยดีสุดเพราะว่าหนึ่งราวต่อหนึ่ง kill นะครับ หนึ่งราวต่อหนึ่ง kill เสียดายไม่มี first kill first death นะครับ แต่เท่าที่ผมดูคร่าวๆจะคล้ายๆกับตอนอยู่ drx คือเป็นสไตล์ที่แบบว่าจะตายในช่วงแบบ mid round ซะมากกว่า ไม่ค่อยตายเป็นตัวเปิด ยกเว้นว่าเล่นเป็นตัว Raze เนี่ยแหละ แต่การเล่นไป สี่สิบสอง ราวเนี่ย แล้ว performance ประมาณเนี้ยเกือบแตะ สามร้อย ผมว่าถ้าดูจากในภูมิภาค ใช้คำทางการทางการภูมิภาคที่มีไลฟ์มีออทัมมีสม็อกกี้มีเอ่อสตูพวกนี้อะไรเล่น duelist นะครับ ผมบอกเลยว่า อยู่อันดับต้นๆของจีนเนี่ยนะตอนนี้ แล้วถ้าดูจาก เค ดี คร่าวๆ kill per round กับการเป็น Sentinel Cypher อาจจะหนักหน่อย แต่ต้องมาดูตรงนี้ด้วย คือจำนวนในการเล่นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับจำนวนในการเล่นค่อนข้างเยอะ ตัวหารอะไรค่อนข้างเยอะ assist per round อะไรประมาณนี้ ที่น่าสนใจคือ Killjoy Killjoy เนี่ยผมว่ามาตรฐานไม่ค่อยตกจากตอน drx เลยนะ เพราะว่ามาตรฐานตอนเล่น Killjoy กับ drx เนี่ย คือมันจะมีบาง map ที่จะสตาร์ทช้า แต่หลังจากนั้นเนี่ยอยู่ดีๆกลับมายิงกลับมายิงกลับมายิงครับ RB ภาพมันจะเป็นแบบนี้แบบเนี้ย Cypher เป็นสไตล์กล้าได้กล้าเสีย แต่ต้องอย่าลืมว่า Cypher เนี่ยมันจะเล่นกับ util ตัวเองในสไตล์ที่แบบ aggressive กว่า Killjoy นะครับ Killjoy จะเป็นสไตล์แบบรอกดของอะไรพวกนี้ แล้วก็มีหุ่น contact อยู่ ส่วน Fade ถ้าดูนาเลตเล่นสไตล์ Fade ช่วงหลังๆอ่ะมันจะไม่ใช่สไตล์แบบ initiator จ๋าแล้วอ่ะมันจะเป็นสไตล์ตัวเล่นแบบตัวสองเสียมากกว่า เพราะงั้นแล้ว kill per round จะดีดขึ้นมาสูงแบบนี้ แล้วก็เรื่อง util แล้วพวกเนี้ยอาจจะไม่ได้มีน้ำหนักเยอะเนี่ยมี assist มี ยี่สิบ assist เองเนี่ยตอนเล่น Raze เนี่ยเกือบจะไล่ๆมาแล้วด้วยซ้ำแต่พวก damage จาก Raze และพวกเนี้ยค่อนข้างที่จะทำได้เยอะ เลยทำให้มี assist บ่อยครับ เพราะงั้นแล้ว อ่ะหนึ่งคือที่ดีนะ perform ผมให้สองในเรื่องของ meta ถ้าดูจากรูปแบบการเล่นตาม agent แล้วก็เอ่อตาม patch note ปัจจุบัน รูปแบบการเล่นตาม agent อะไรพวกเนี้ยคือไม่ได้เป็นรูปแบบการเล่นที่มันเป็นตำราเก่า มันไม่ได้ตกยุค คือค่อนข้างที่จะปรับตัวการเล่นในแบบปัจจุบัน และเป็นการเล่นแบบจีนด้วย เพราะว่า speed การเล่นแบบจีนเนี่ยคือน้อยทีมที่จะเล่นแบบเป็นสไตล์ default ช้า ถ้าช้าๆ คือพวกที่ตกรอบไวๆแบบไทลู ผมแนะนำให้ไปดูเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าคิดอะไรอยู่ แต่ไม่ได้ไวแบบขออนุญาตนะไร้สมองอะนึกออกใช่ไหมแต่ อืม จุดหนึ่ง เรื่องข้อเสียนะผมอาจจะพูดเป็นแบบ รายละเอียดได้ไม่เยอะ ผมจะจี้แค่เรื่องของ อ่ะ อันนี้แล้วกัน หลายคนอาจจะงงว่ามันคืออะไร มันคือการที่ อ่า ไอคนคนนี้มันเล่นดีในหลาย ๆ เกม แต่ปัญหาเลยคือเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ชนะสามเสมอสอง แปลว่า หลาย ๆ จุดที่ทีมเล่นไปปุ๊บเนี่ย ทีมได้ในส่วนของ Impact จากผู้เล่นคนนี้น้อยเกินไป น้อยเกินกว่าที่ควรจะเป็น นึกออกไหมว่าแบบ เนี่ยไอ้เนี่ยยิงเยอะแต่ทำไมทีมมันแพ้อยู่เนี่ยมันจะมีคำถามแบบนี้เกิดขึ้นมาตามขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่าการที่ผู้เล่นคนนี้เล่นดี แต่ Impact กับทีมอ่ะมันไม่ได้มีเยอะแปลว่าทีมเนี่ยยังไม่สามารถดึง Impact จากผู้เล่นคนนี้มาได้ แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ คือเขาก็เล่นไปตามสไตล์เขาก็จริง แต่แบบหลายๆจุดที่แบบเขาเล่นดีอะไรเงี้ยมันไม่ได้นำมันไม่ได้นำผลประโยชน์แบบภาพรวมมาสู่ทีมที่แบบมันดีอะไรขนาดนั้น อย่างเมื่อวาน อย่างวอคาชูเนี่ยวอคาชู มา DRG เนี่ยหลายเกมเนี่ย top frag top frag top frag แต่ มันมีบางเกมที่แบบ DRG เนี่ยมันจะหลุดหลุดเนี่ย บาง map วีดีเพอะไรแบบเนี้ยก็มีนะครับเนี่ยทั้งทั้งที่เล่นดีเนี่ยเหมือนกัน แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาที่แบบว่าอ่ายังไงอะ ที่มันจะไปเกิดกับผู้เล่นที่ฟอร์มดีอะคือมันต้องดูทั้งห้าคน แล้วก็ต้องดูโค้ชด้วย โค้ชดึงอะไรจากผู้เล่นคนนี้ที่เล่นดีอยู่ตลอดตลอดมาใส่ในภาพรวมกับทีมได้มากน้อยแค่ไหน และรวมไปถึงเพื่อนด้วย เพื่อนใช้ประโยชน์จากการที่ไอ้นี่ kill ไอ้นี่ trade ให้ ไอ้นี่เล่น setup แบบนี้ให้ ไอ้นี่เล่นคู่แบบนี้ให้ได้มากน้อยแค่ไหน ไอ้นี่อาจจะยิงสองไปแล้วก็ได้แต่อยู่ดีๆโดน trade กลับมาสองเหมือนกัน แบบนี้เป็นต้นนะครับ เพราะงั้นแล้วเรื่องการวาง value กับผู้เล่นเนี่ยก็ต้องแยกให้ออกเป็นรายคนรายคนรายคน บางคนอาจจะถนัดเล่นแบบเล่นคู่อย่างเดียว ไม่ถนัดเล่นแบบ aggressive บางคนแบบเล่นแบบเอาตัวเองใช้ได้ใช้ประโยชน์ได้ทุกอย่างอย่างเช่น RB แบบนี้แต่ปัญหาเลยคือการดึงประโยชน์จากผู้เล่นคนเนี้ย มัน ยังทำได้แบบไม่เต็มประสิทธิภาพขนาดนั้น ถ้าดูจากภาพรวมอะไรแบบนี้ก็มีนะครับ เพราะงั้นแล้วเนี่ย RB ตอนนี้คือ จุดที่น่าเป็นห่วงสำหรับเขาในการเล่นที่จีน ผมว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเขาแล้ว มันอยู่ที่ทีม การใช้งานของทีม ผมมองว่า อาจจะต้องวาง value ให้เยอะกว่านี้ว่าจะดึง RB มาใช้ประโยชน์แบบชัดเจนกว่านี้ หรือว่าดึง Impact กับทีมมากกว่านี้ได้ยังไง และรวมไปถึงเพื่อนด้วย ต้องคุยกับเพื่อนด้วย นะ เพราะว่า ผู้เล่นสไตล์แบบ มันแบบ all around the world ในเกาหลีเนี่ย เนี่ยถ้าไล่ดูตามเนี่ยจริงๆเนี่ยคือมันไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นนะครับ เนี่ยถ้าไล่ดูตามชื่ออันเนี้ยคนหนึ่งที่ผมนึกออกเนี่ยคล้ายๆกัน คือช่วงหนึ่งที่ขึ้นมาเนี่ย จะเล่นคล้ายๆกันเลย คือพยายามที่จะ catch up ประโยชน์ในทุกๆทาง แต่ปัญหาเลยคือไอเนี่ย performance มันโดดมาก็จริง แต่ทีมเนี่ยไม่ค่อยได้อะไรจากมัน ซึ่งอาจจะไม่ได้ผิดที่ตัวมัน อาจจะผิดที่เรื่องของการใช้งาน หรืออาจจะผิดที่มันเล่นในลักษณะที่แบบจะแบก perform แต่ปัญหาเลยคือทีมเนี่ย ไม่สามารถที่จะตามอะไรจากมันได้ แบบนี้เป็นต้น นึกออกใช่ไหม เพราะว่าถ้าดูจากแบบ performance ที่แบบฆ่ามาคนเดียวอะไรแบบเนี้ย บางคนก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ชัดเจน อย่างเช่นนะเนี่ย เนี่ย บวกยี่สิบสี่ บวกยี่สิบเอ็ดเนี้ย อ่าอันนี้แพ้นะครับ ต่อมาชนะเนี่ย ยี่สิบหก ยี่สิบหก ชนะแบบเนี่ยสิบเอ็ดหนึ่ง ผมว่าค่อนข้าง dominate นะ แล้วดู attack เนี่ยสิบหก หก เก้า เนี่ย ถ้าดูจริงๆ เค ดี เอ ไม่ได้ฉีกนะครับเนี่ย เพราะว่า catch up กันมา สาม คน แปลว่าไอเนี่ย stat โดยรวมมันโดด แต่ปัญหาเลยคือมันไม่ได้มันไม่ได้โดดในลักษณะที่แบบว่าทิ้งภาพรวมของทีมอ่ะ คือทีมก็เล่นดีตามมันไปด้วย เนี่ยมันจะเป็นในลักษณะนี้ เพราะงั้นแล้วในระดับสูงแบบนี้แล้วเนี่ยต้องมองภาพตรงนี้ด้วยว่าเนี่ยจะปล่อยให้ผู้เล่นประมาณเนี้ยเล่นดีอยู่คนเดียว แล้วแบบมันโดดอยู่คนเดียวไม่ได้ แต่ทีมไม่ได้อะไรจากมันเลย มันมันไม่ใช่ภาพมันมันแล้วครับ แปลว่าโค้ชไม่เก่ง อืม เรื่องโค้ชเก่งไม่เก่งอะไรแบบเนี้ยอาจจะพูดยากนิดหนึ่งนะครับ คือดูจากผลลัพธ์ในการเล่นในเซิร์ฟเวอร์อะไรพวกเนี้ยคือได้แหละ แต่ปัญหาเลยคือ มันต้องดูในระยะยาวครับ ถึงจะมองออกว่าเก่งไม่เก่ง คืออาจจะเก่งในจุดหนึ่งแต่ในจุดเนี้ยอาจจะด้อยไปเลยก็ได้นะครับ พูดง่ายๆคืออาจจะไม่ได้รอบด้านขนาดนั้น เพราะงั้นแล้วถ้าสมมุติว่าไม่ได้จะถึงขั้นที่แบบว่าใจร้ายเปลี่ยนโค้ชคนนี้ออกก็ต้องหาคนมาช่วย หาคนที่ถนัดเข้าไปช่วยครับ เพราะว่าในการแข่งระดับเนี้ยกระทั่งที่จีนนะครับ กระทั่งที่จีนเนี่ยคือเขาก็ไม่ได้ปล่อยให้โค้ชบางทีเนี่ยหัวเดียวกระเทียมลีบนะครับ เนี่ยมาไล่ดูแต่ละทีมดิเอ่อยกตัวอย่าง เนี่ยเนี่ยเนี่ย after เนี่ยผมบอกเลยที่ผ่านมาที่แบบติดขัดเนี่ย หรือว่า เอฟ พี เอ็กซ์ บางทีเนี่ยอยู่ดีๆติดขัดเนี่ยเพราะว่าเนี่ยสองคนเนี่ยอ่าค่อนข้างที่จะมี center เรื่องความคิดเนี่ยอยู่กับตัวเองเยอะครับ แล้วเนี่ยอะไรพวกเนี้ยอาจจะไม่ค่อยได้ช่วยเยอะสักเท่าไหร่ แต่ไม่ไม่ได้อยากจะ blame นะ เพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจัดระเบียบในเรื่องของการวางรูปแบบการเล่นยังไง อาจจะแบบปล่อยให้โค้ชทำคนเดียวก็ได้ หรือว่าแบบโค้ชอาจจะทำคนเดียวเยอะเกินไปแล้วแบบทั้งๆที่มีคนช่วยแต่โค้ชไม่เนี่ยเนี่ยหนึ่งสอง เนี่ย แต่พอผมพูดไปเมื่อกี้คนอาจจะมาทิมผมว่า เอ้าเนี่ยพี่พี่บอกว่าระดับสูงเขาไม่ปล่อยให้คำคนเดียวบาบาบาอะไรแบบเนี้ยแต่เนี่ยหนึ่งเนี่ย สามจากสี่ทีมที่เข้า semi-final คือใช้โค้ชคนเดียวนะพี่อืมโค้ชคนเดียวแต่อย่าลืมนะครับว่าเนี่ย พวกเนี้ยอยู่กับทีมมานานแล้วนะครับ นาธานดีเนี่ยออกจาก อี ดี จี มาตั้งแต่ปีไหนแล้วก็ไม่รู้ สองพันยี่สิบสอง หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ไม่รู้ แล้วหลังจากนั้นอาร์เตอร์ทำยาวเลยเดทอยเยอร์เนี่ยมาตั้งแต่เนี่ยเป็นเทรด ผมเนี่ย สมัยอยู่เซียเนี่ย scrim เนี่ยเจอเดทอยเยอร์เจอเดทอยเยอร์ตอนโตโลตอนโตโตโร่อะบอย เนี่ยเขาก็อยู่กับทีมมานานเขารู้ว่าจะต้องใช้ ประโยชน์จาก line-up นี้ยังไง เนี่ยวางโปรโตคอลไงเนี่ย ตั้งแต่กลางปีที่แล้วเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ อ่า วนกลับมาใกล้เราเนาะคุณเวนซอนนี่ JitBoyS เด่นอยู่คนเดียวอันนั้นแหละคือปัญหาคือน้อง performance โดดขึ้นมาแต่ถ้าดูดีๆคือ Impact จากน้องเนี่ยอ่ะผมไม่ได้ blame น้องนะ ย้ำก่อนว่าไม่ได้ blame น้องแต่ถ้าดูดีๆเลยคือน้องเนี่ยเล่นเด่นเล่นดีก็จริงแต่ทำไมทีมยังแพ้แบบนั้นอยู่ แปลว่าที่น้องมันเล่นดีมันเล่นโดดแบบนั้นอ่ะ น้องไม่ได้ ผมจะใช้คำพูดยังไงที่แบบ คนจะไม่เอ๊ว่าแบบมึงด่าน้องป่ะเนี่ยไม่ผมบอกเลยนะว่าไม่ได้ด่าแต่แบบ น้องมันเล่นดีแบบนั้นแต่แบบแบบทีมมันดึงผลการแข่งขันที่ดีไม่ได้เออพูดประมาณนี้แล้วกัน นี่ก็ต้องเป็นจุดหนึ่งที่ต้องไปดูหรือว่า Liquid อย่างเงี้ย Liquid ตอนเนี้ยยิ่งแล้วเลยนะครับเพราะว่ากระทั่งเน็ตเนี่ยกลายไปเป็น mid player นะครับขออนุญาตเลย ไม่ได้ตามไปชกนะแต่จะ point ผมบอกเลยจะตามไป point เนี่ยหลายทีมติดปัญหาเรื่องนี้ครับเนี่ยเห็นไหมวนกลับมาคุยแบบเป็นแบบสาระประโยชน์ได้ขอบคุณที่ช่วยตั้งประเด็นครับ อ่าเนี่ยมินิบู เมื่อวานแพ้ก็จริงเมื่อคืนแพ้ก็จริงแต่ถ้าดูที่ผ่านมา สิบเจ็ดหนึ่ง ใส่นาวีนะครับ สิบเจ็ดหนึ่ง ใส่นาวีในบลีด เล่นยูรู้ แล้วทีมเนี่ยนำขาดขาดด้วยไม่ได้นั่งฟาร์มอยู่คนเดียวนะ หรือว่าไวทาลิตี้น่ะ เดี๋ยวดีบ้างเดี๋ยวร้ายบ้างแต่ปัญหาเลยคือ ซีฟ คิกเนี่ยสองคนเนี่ยสลับกันดีสลับกันดีสลับดีกันดีแต่ไวทาลิตี้ยังไปไม่สุดนี่ก็เหมือนกันเนี่ยไวทาลิตี้ก็มีโจทย์ คือมันไม่ใช่แค่เซฟคนเดียวนะบาง map เนี่ยคิกก็ขึ้นมาถ้าดูจาก value ในการ kill หรือว่า value ในการทำเกมคล้ายๆกัน ส่วน Liquid ตอนเนี้ย พอสามคนเนี้ยมาด้วยกันเนี่ยเหมือนแบบ มึงทิ้งมึงทิ้งมึงทิ้งตำราไว้ที่ เอเพ็กเหรอ เพราะงั้นแล้วเนี่ยเรานั่งไฮไฮกันว่าอุ้ยเอาจาก tier ทูมาเนี่ยเห็นไหมมัน work เนี่ยต้องให้ process ต้องให้นู่นนี่นั่น Vitality ก็ทำครับ Runner คิกเนี่ยสองคนนี้ก็มาจาก tier ทูครับ แต่บางอย่างเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าล้มเหลวนะแต่ยังไปไม่สุด ยังรีดออกมาได้ไม่สุดอะสำหรับ Vitality ผมบอกได้เลยว่า Vitality ชุดเนี้ยจะดีกว่านี้และยิ่งจะดีกว่านี้ขึ้นไปด้วย จะให้เทคลงแล้วหรือเปล่าใช่ครับเดี๋ยวเดเทียนก็ไปแล้วนะ อย่างคอยเงี้ย บางเกมเนี่ยเนี่ยสองคนนี้ก็มาจาก tier two เหมือนกันกาปินโยคามูเนี่ยแต่บางเกมเนี่ยคามูอ่ะมาช่วงแรกๆมาแบบจรวดเลยครับแต่หลังจากนั้นอ่ะ อ่าค่อยๆ drop แต่ไม่ได้ drop น่าเกลียดแบบตอนเคล็อกเล่นกับเฮเลติกนะผมบอกเลย หรือเนี่ย อันเนี้ยชัดเจนสุดเลยครับ ตอนโดนเคซีอ่ะตอนโดนเคซีอ่ะบอกเลย คนน่ะโอ้โห สปอตไลท์ยับอ่ะ เพราะว่าถ้าดูจาก stat อย่างเดียวเนี่ยมันง่ายมากครับที่จะ ชี้นิ้วอ่ะ ว่าแบบมึงแม่งแบบอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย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 ชัดเจนเลยเนี่ย อันเนี้ยคือตรงกันข้ามครับคืออันเนี้ยกลายเป็นว่าแบบ ตัวเอง drop down แล้วแบบทีมมันค่อนข้างที่จะ drop down ตามไปด้วยเนี่ยเพราะว่าหลายๆอย่างมันบ่งชี้เลยว่ามัน drop down จริงๆอ่ะ ใช่ครับจีวาเลน สวัสดีครับอัพทู เดี๋ยวนี้ซุยโดนว่าเรื่อง underperform เยอะเลยอะเมื่อกี้คุยคร่าวๆเรื่องการใช้ประโยชน์จากผู้เล่นที่เด่นนะครับหรือในทางตรงข้ามคือผู้เล่นที่เด่นอยู่ดีๆมัน drop ไปแบบเนี้ยแล้วมันดึงทีม drop ไปด้วยอันเนี้ยคือสิ่งที่ต้องไปขบคิดว่าจะแก้ไงนะต้องแก้ทั้งคู่ต้องแก้ทั้งคู่ แล้วก็ สำหรับการที่ผู้เล่น underperform อ่ะ จุดหนึ่งเลยนะครับ ที่ยากที่สุดในระดับการแข่งขันแบบนี้ไม่ว่าจะ e-sport หรือกีฬาคือ การที่ทำให้ คนที่แข่งขันอยู่เนี่ย มี ผลงานการแข่งขันที่คงเส้นคงวาเอาเฉพาะของตัวเองนะครับคงเส้นคงวา เป็นฟุตบอลอย่างเงี้ยวันนี้กูยิงสองวันนี้กูยิงสามแต่หลังจากนั้นอีกห้าเกมไม่ยิงเลย หรือว่ายน้ำอย่างเงี้ย ว่ายน้ำติด top three โพทุกสระแต่หลังจากนั้นอยู่ดีๆเนี่ย โดน ดี คิว ไปสองทัวร์หรือว่าแบบ ว่ายแล้วแบบติดอันดับห้าอันดับหกอีกสองทัวร์ไม่ขึ้นมาอยู่ top three อีกเลยเป็นแบบสิบ สิบรายการเงี้ยเนี่ย จะทำไงถึงคงฟอร์มตัวเองได้อันนี้คือ จุดหนึ่งที่ทำให้บางทีเนี่ย บางทีมเนี่ยจะมี performance coach แล้วเขาไม่ใส่ performance coach มันจะใจร้ายมากนะ วี แอล อาร์ เอ่อ ชื่อเขาพิมพ์ไงวะ ชิบหายแล้ว เค ซี เนี่ยเขามี performance coach ครับ เพราะว่าฟิตตี้เนี่ยตาม Twitter ผมอยู่ เนี่ย คนเนี้ย ปีที่แล้วอยู่กับ Fnatic นะครับ เผื่อใครไม่ทราบ Performance Coach คนเนี้ย อยู่กับ Fnatic อยู่อื่นเนี่ย ใช่ครับ ชัยโยจิวลินนะ ใครมาไม่ทันเรื่องบีทเออถ้าถึงตรงนี้ขออนุญาตนะครับ อาจจะลงให้ดูย้อนหลังใน YouTube นะครับ ว่าแล้ว YouTube ก็ นี่นะ ไปตามกันไว้ก่อนได้ อ่ะ ขึ้นดิ ฮัลโหล YouTube What แป๊บนะ โอเค ไนท์บอร์ด ฮัลโหล ไนท์บอร์ดน่าจะพังนะครับ มันเป็นช่วง relax อะครับ เค ซี กินอาหารอะไรอย่างนี้ หลายๆที่มันมีมุม relax อะครับ ในการจะมาถ่ายลงอะไรแบบนี้ และอีกอย่างหนึ่งคือ ไปถ่ายบรรยากาศการซ้อมอะ ตอนสมัยผมอยู่นะครับ ผมไล่จี้ ผมไล่จี้บ้าเลยอะว่าแบบมันจะมีอะไรหลุดได้บ้าง หรือว่าหลุดไม่ได้บ้างอะเพราะว่าอยู่ดีๆถ้าแบบลั่นลงไปอย่างเงี้ย เป็นเรื่องนะครับ มันก็ไม่โอเคไม่โอเคเหมือนกัน บีจะดันดาวรุ่งขึ้นมาเหรอครับ อาจจะนะครับ เพราะว่าเขาเป็น partner กับดิสไกแต่ปัญหาเลยคือดาวรุ่งที่ว่าเนี่ยขึ้นมาเล่นระดับลีกอะขึ้นมาเล่นในระดับทีมลีกอะอายุน้อยเกินไปไม่ได้ครับ อย่างเช่นจุยซี่เงี้ยอยู่ดีกลับไปใช้จุยซี่ก็ไม่ได้เหมือนกันนะอ่า YouTube นะครับ อันนี้ และปักหมุดหลายๆอันพร้อมกันไม่ได้โคตรเจ๋งเลย พูดง่ายๆคือเขาจะปรับ line up นั่นแหละครับ ส่วนอะไรยังไงคือขออนุญาตนะครับ ยกยอดไปดูย้อนหลังแล้วกันนะ เดี๋ยวลงให้อ่าตก meta ไปด้วยหรือเปล่า เรื่อง catch up meta เนี่ยคือ เมื่อกี้ผมพูดถึง RB ไปคร่าวๆว่าแบบดีไม่ดียังไงใช่ไหม แต่อีกจุดหนึ่งคือนักแข่งบางคนเนี่ย เรื่องแบบ detail การเล่นอะไรแบบเนี้ยอาจจะตามรูปแบบการเล่นในปัจจุบันไม่ทันก็จริง แต่ผมว่าเขาไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของ catch up meta ไม่ทัน เขามีปัญหาในเรื่องของการปรับ role ครับสำหรับเยนะ อ่ะ เรื่อง RB เมื่อกี้ผมยังไม่ได้สรุปคือเนี่ย RB ถ้าให้ผมตีเกรดนะสองข้อดีหนึ่งข้อสังเกต ผมไม่บอกว่าเป็นข้อด้อยนะครับเนี่ยเป็นหนึ่งข้อสังเกต คือจะไปทำยังไงให้ทีมได้ value จาก RB เพิ่ม เพราะว่า RB เนี่ยฟอร์มโอเคอยู่แล้ว แต่หลาย ๆ อย่างที่ จี อี ซี นะทำไปแบบใน map ใน win อะไรอย่างเงี้ย คือยังไม่ได้ผลลัพธ์การแข่งขันที่ดีเท่านั้นเองนะครับ RB จะตัดประเด็นไปประมาณนี้